สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องปูนาพาเลาะนะคะ จะพาเพื่อนๆทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรปูนาพาเลาะค่ะ นี่นะคะ เป็นเป็ดที่เราเลี้ยงไว้กันค่ะ ตอนที่เราซื้อเป็ดมาเลี้ยงนะคะ เราอยากเลี้ยงเป็ดเริ่มแรก เราซื้อเป็ดมาจาก สถานที่ที่เขาขายพวกสัตว์นะคะ เราก็ไปซื้อเป็ดมาจากที่นั่น เขาเรียกว่า co-op นะคะ co-op นี่ก็คือว่าจะเป็น shop ที่เขาขายไก่ขายเป็ด แต่มันเป็นตัวน้อยๆนะคะ แล้วเราซื้อจากเขามาเราต้องมาทำการเลี้ยงต่อนะคะ พอเราไปซื้อเป็ดมาสิบตัว เราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็ดเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่เราต้องการเป็ดตัวเมีย เราก็เลยซื้อมาจำนวนเยอะนะคะ เพราะว่าในนั้นเราไม่ทราบว่าเป็ด จะมีตัวเมียสักกี่ตัวนะคะ พอเราเริ่มเลี้ยงได้ประมาณหกเดือนนะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเป็ดเป็นตัวผู้กี่ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว เพราะเราจะเ, เรียนรู้ว่าตัวผู้มีลักษณะแบบไหนนะคะ พอเราเริ่มรู้นะคะว่าเป็ดตัวผู้มีกี่ตัว ของเราที่เลี้ยงไว้สิบตัวนะคะ พอดีเราได้มา เป็ดตัวผู้ห้าตัว เป็ดตัวเมียห้าตัว เราไม่อยากได้ตัวผู้นะคะ เราก็เลย ทำการชำแหละค่ะ ในการชำแหละเคนเขาจะเป็นคนทำนะคะ เคนเขาจะเรียนรู้จาก YouTube อะค่ะว่าการ ชำแหละเป็ด จะต้องทำแบบไหน แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จค่ะ จนได้เป็ดมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เคนชำแหละเรียบร้อยเขาก็ทำความสะอาดเรียบร้อย จากนั้นเคนเขาก็จะเอาเป็ดที่ชำแหละทั้งห้าตัวนะคะ มา vacuum seal นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในช่อง freeze เราเก็บเป็ดตัวนี้เก็บเก็บเป็ดที่เราชำแหละนะคะห้าตัวไว้ประมาณสามเดือน หลังจากนั้นก็คือเราจะเอามาทำ เป็นอาหารนะคะ ครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้ทำเป็ดอบนะคะ เรียบร้อยแต่อร่อยมากค่ะ เคนเป็นคนทำ และรอบนี้ปูจะเอาเป็ดนะคะ มาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรปูนาพาเลาะค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรปูนาพาเลาะจะมีลักษณะแบบไหน ไปติดตามกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราทำการตั้งหม้อน้ำร้อนอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผงคนอนะคะทำน้ำซุป ใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการใส่ซุปไก่ก้อนคนอนะคะ ลงไปใน หม้อ นี่นะคะซุปไก่ก้อน ซุปไก่ก้อนค่ะไม่ใช่ซุปไก่ก้อน นี่นะคะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ เป็นสองก้อนนะคะ เราใส่ลงไปค่ะ เพื่อนๆคะ เราหั่นเป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาเป็ดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ น้ำที่เราตั้งไว้พร้อมกับซุปไก่ก้อน ที่เราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อเป็ดค่ะ ใส่ลงไปอีกนะคะ เราหั่นชิ้นเป็ดเห็นไหมคะ ชิ้นเป็ด หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นน้อยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ชิ้นใหญ่ๆค่ะ ตัดเข้าไป คราวนี้เราก็รอให้ น้ำซุปแล้วก็ เป็ดที่เราใส่ลงไปนะคะ เดือดนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะ เรามีเนื้อไก่นะคะ เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยนะคะ พอดีมันอยู่ในช่องฟรีซเราไปเปิดเจอนะคะ ตอนนี้ช่องฟรีซเราจะระเบิดแล้วค่ะ เราก็เลยต้องลำเลียง เนื้อสัตว์ต่างๆที่เรามีอยู่นะคะ เอามาใส่ นี่นะคะ เราจะใส่ไปเป็นท่อนอย่างนี้เลยนะคะ เนื้ออย่างนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อซุปของเราเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขา เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดอีกสัก แป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาเดือด เพราะเราใส่เขาใส่ไป เยอะค่ะ เนื้อสัตว์นะคะ ที่เขาบอกว่ามีอะไรใส่ลงไปให้หมดนะคะ แต่มีตดอย่ามาให้เราดมนะคะ เพื่อนๆ ในขณะที่เรารอ เอ่อให้น้ำซุปแล้วก็เนื้อไก่เนื้อเนื้อเป็ดเราเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำการ เอ่อนี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือผงทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เราจะเอาผงนี้นะคะใส่เข้าไปนะคะ ผสมกับผงพะโล้ตัวนี้นะคะ เราจะทำการผสมกันนะคะ เราไม่ได้อ่าสปอนเซอร์นะคะ แต่เราโฆษณาเพราะเราต้องการให้เพื่อนๆลองเอาไปทำกินนะคะ คนที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ซื้อแค่สองอย่างตัวนี้มานะคะ ซื้อสองอย่างนี้มานะคะ หนึ่งอย่างคือผงพะโล้ สองอย่างคือผงทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ สองอย่างนะคะ ปนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำอุ่นนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ผงพะโล้กับผง ทำก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราเอามาใส่ในนี้นะคะ เราใส่น้ำอุ่นไปนะคะ แล้วเราคนให้ ผงต่างๆนะคะ เข้ากับน้ำนะคะ เราอย่าใส่เทลงผงลงไปในหม้อซุปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อน เรามาทำการคนในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันเข้ากับน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาผงทั้งสอง ชนิดนี้ใส่ลงไปในหม้อพร้อมกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ น้ำกำลังเดือด ใครมีรากผักชีนะคะ ก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ พอดีเราปลูกผักชี เราก็เหลือผักชีไว้หน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปค่ะ เพื่อนๆ ให้มันหอมนะคะ แล้วนี่นะคะ คือผงก๋วยเตี๋ยวกับผงพะโล้ที่เราผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ย ใส่ไปนะคะ นี่ทำให้เห็นเลยนะคะ ทำให้เห็นกันจะๆเลยค่ะ เราไม่มีปริมาณนะคะ คือเราดูว่าปริมาณไก่หรือปริมาณเนื้อสัตว์ที่เราเอาลงไปตุ๋นในหม้อนี้นะคะ มีขนาดไหน แล้วก็กะปริมาณผงพะโล้แล้วก็ ผงก๋วยเตี๋ยวของเราที่เราทำนะคะ เทลงไปนะคะ นี่นะคะ พอ ผงพะโล้และผงก๋วยเตี๋ยวที่เราใส่ไปนะคะ เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเม็ดลงไปนะคะ กะเอานะคะ นี่สูตรนี้กะเอาค่ะ สูตรทำกินเองค่ะ ไม่ได้ขายนะคะ ทำขายก็ได้ค่ะ เราไม่ตายตัวนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แต่เราอย่าใส่เยอะนะคะ เราใส่ กะดูว่าปริมาณของที่อยู่ในหม้อมันมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่นี่นะคะ ซอยซอสนี่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นี่นะคะซีอิ๊วดำค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นใส่ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาชิมรสชาติดูนะคะ เพื่อนๆคะ บ้านใครนะคะ มีน้ำตาลกรวดนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลกรวดลงไปด้วยนะคะ น้ำตาลกรวดจะเพิ่มความหวานของน้ำซุปขึ้นมานะคะ ถ้าใครไม่มีก็เหยาะก็ชิมรสก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่น้ำตาลก้อนลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานของน้ำซุปนะคะ แล้วเรารอก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชิมค่ะ เพื่อนๆคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราก็เดือดพุบๆๆๆแล้วนะคะ แต่เราจะเพิ่ม นี่นะคะ เรากำลังตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป โดยเราจะผัดนี่นะคะ กระเทียมพริกไทยแล้วก็ผักชี เราจะเอาลงไปผัดในกระทะนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาที่ผัดแล้วมาใส่ในหม้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราทำการผัด อ่า สามเกลอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราผัดสามเกลอนะคะ โดยมีกระเทียมพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ผักชีเราไม่มีรากผักชีแล้วนะคะ เราก็เลยใส่ต้นผักชีนะคะ ลงไป เดี๋ยวเรารอให้เขาเหลืองนะคะ ผัดแบบนี้ไปนะคะ จนให้เขาเหลืองนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆใกล้เหลืองแล้วค่ะ หอมฟุ้งบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเหลืองกว่านี้สักนิดนึงนะคะ เราอย่าเปิดไฟแรงนะคะ ตอนที่เราเจียวสามเกลอเราเปิดไฟค่อนข้างจะ กลางๆนะคะโอเคนะคะ เราก็พอแล้วนะคะ สามเกลอที่เราเจียวไว้นะคะ มันเหลืองแล้วค่ะ เราเหลืองแค่นี้พอนะคะ เพื่อนๆ เอาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสามเกลอเนี่ยไปแอดใส่ในหม้อซุปของเรานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ เราเอาสามเกลอนะคะ มาแอดใส่ในหม้อเลยนะคะ นี่นะคะ เอาใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่เข้าไปนะคะ เราเปิดไฟให้เขาอ่อนๆนะคะ พอดีหม้อซุปเราค่อนข้างจะน้อยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดลงก่อน เออ นี่นะคะ เราใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำซุปนี่ในหม้อนะคะ นี่ค่ะ เสียดายค่ะ เพราะว่า น้ำมันแล้วก็เครื่อง สามเกลอเราอยู่ในนี้ มันหอมค่ะ ล้างให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะ พอเราใส่ไปแล้วก็มันเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราจะมาทำการชิมนะคะ ว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือยัง อย่าเอาแบบเข้มข้นมากนะคะ เอาเผื่อไว้ ว่าเราจะปรุงรสเปรี้ยวหวานด้วยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่เราปรุง ใส่ เส้นลงไปแล้ว เผื่อเราต้องการ จะปรุงให้มันเปรี้ยวให้มันเค็มมากกว่านี้ก็คือเราต้องทำน้ำซุปให้มันเป็นกลางๆนะคะ อืม พอดีแล้วนะคะ น้ำซุปของเรา เดี๋ยวเราจะพอดีเรามีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปด้วยนะคะ เราทำน้ำซุป เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมเครื่องนะคะ พวก เส้นนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี เดี๋ยวเรามาทำการหั่น แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราก็เดือดพล่านๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเราเดือดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดแจง ทำก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ นี่ก็คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรา แล้วนี่ก็คือน้ำลวกเส้นเรานะคะ แล้วก็คือนี่คือเส้นหมี่ของเรานะคะ ที่เราจะลวกกินในวันนี้ โดยที่เราใช้เส้นหมี่นะคะ เพราะเรามีเส้นหมี่ นี่นะคะ รอบๆนะคะ แล้วนี่ก็คือ เครื่องที่เราจะใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะมีลูกชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็นี่คือผ้าคีริ้วนะคะ ผ้าคีริ้ว ดูนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ผ้าคีริ้ว ไม่ใช่ผ้าคีริ้วถูบ้านนะคะ เพื่อนๆ นี่คือผ้าคีริ้วเครื่องในสัตว์นะคะ เครื่องในวัวนะคะ แล้วนี่ก็คือกระเทียมนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นผักชีใบเลื่อย นี่คือใบตั้งโอนะคะ นี่คือใบตั้งโอ แล้วนี่ก็คือผักชี ผักชีบ้านเรานะคะ ผักชีธรรมดา ผักชีไทยนะคะ แล้วนี่ก็คือต้นหอมนะคะ ที่เราจะเอาใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวของเรา แล้วนี่ก็คือถั่วงอกนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะ เรามาดูนะคะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายนะคะ ถ้าเรารู้จัก ประยุกต์ หรือดัดแปลงทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดแจงลวกเส้นแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ ดูเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ดูความยาวของเส้นก๋วยเตี๋ยว เราลวกหมี่ลงไปนะคะ ตอนนี้เราถอดผ้ากันเปื้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะผ้ากันเปื้อนเรา นี่นะคะใส่เครื่องลงไป ใบผักลงไปใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จะได้หอมค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวของเรา จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวของปูก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวรับประทานก๋วยเตี๋ยว เป็ด และไก่ ที่ผสมลงในหม้อซุปนะคะ เราจะขอตัวทานกันเลยนะคะ เพื่อนๆ
Calling, talking, sending things to us. I've never uh, seen such. Uh,
Sad night
เพื่อนๆคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่นะคะ
falsely accused
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก๋วยเตี๋ยวที่เราปรุงนะ
people
คะ
of trying to steal. He loses, it's because the vote has changed, it's all on Trump, me, Trump.
แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
It's not true. It's ugly. It's ugly.
เดี๋ยวเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะคะ เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนะ คะ
For example, he, he assailed vote by mail.
นี่นะคะข้าวของ
Why,
เรานะคะ
why are the vote by mail ballots so overwhelmingly in favor of Joe Biden? We all know the answer. It's because the president told his supporters not to vote by mail.
เดี๋ยวเราจะ ลองกินดูนะคะ
So Democrats did it overwhelmingly, and his supporters turned out in droves on election day. Look, President Trump has always been transparent
มันจะมีเสียงซาวแท็กด้วยนะคะ
about the smears and lies about the strategies and falsehoods.
พอดีเขาเคนเขาดูข่าวค่ะ
We knew he was gonna do this.
ดู การเลือกตั้งของประธานาธิบดี
We knew he was gonna claim votes by mail were not real.
ที่ อเมริกานะคะ
But he's wrong. It's a lie. He's lying about the election. He's smearing the American people.
อื ม
He's smearing people who are working at polls, and it's a disgrace. We, we knew,
อร่อยค่ะเพื่อนๆ
we knew that the
It's very good.
นี่นะคะ
president was not going to lose.
As he was talking, I was trying to reach out to some senior Republicans to ask when the intervention is going to happen, because this isn't just partisan. This isn't just dangerous. It's nonsensical. Do not vote early. It's fraudulent. And now we sort of suspected it then. Now we know the reason for that, so that he could have this moment in the White House briefing. So he could say that
อร่อยค่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ
the votes that are coming in by mail. And the reason is because he knew
ง่ายๆค่ะ เรามีอะไรเราก็ใส่ลงไปค่ะ
Democrats
แล้วเราก็ปรุงรสเอานะคะ
here and were more apt to vote early
พอปรุงรสได้อร่อยตามที่เราต้องการ
and not want to risk their, their vote.
ก็ถือว่า เออใช่เลยค่ะ แล้วเราก็มีอะไรเราก็ใส่เข้าไป มีผักอะไรในบ้านเราก็ใส่ไป ถ้า
He set,
ถ้าเกิดเราไม่ไกลเกินไปเรา
it's a setup.
ก็ไปหาซื้อผักมานะคะ
He set the
แล้วก็มาทำกินค่ะง่ายๆค่ะ
up. He set his supporters up
โดยที่ไม่ต้องไป
for a moment that was
ซีเรียสเวลาเราอยากกินอะไรเราก็ทำกินนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอตัวก่อนนะคะ เพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ เพื่อนๆ
Together after listening
แล้วก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เห็นบ๊ายบา
Bye bye.
ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆโชคดีค่ะ